รู้สึกให้ดีก่อน เท่ากับปลดล็อกชีวิตด้วยพลังของคุณเอง หลายคนพยายาม ขอจากจักรวาล ตั้งเป้าหมายชัดเจน จินตนาการเก่ง แต่ขอไปก็ไม่มา ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม เพราะพลาดสิ่งสำคัญที่สุดไปอย่างหนึ่ง พลังงานของความรู้สึก จักรวาลไม่ได้ตอบสนองคำขอ แต่ตอบสนองพลังงานที่คุณส่งออก ทุกความคิดมีพลัง แต่ทุกความรู้สึกมีสนามพลังแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่ตรงกันกลับมา ถ้าคุณขอสิ่งดีๆ แต่ในใจคุณกำลังรู้สึก กลัว ไม่มั่นใจ ไม่คู่ควร คุณจะดึงดูดพลังงานตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการ แล้วจะเริ่มรู้สึกดีได้ยังไง ในวันที่ทุกอย่างยังไม่ดี 1. ขอบคุณสิ่งที่มีตอนนี้ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก เช่น อากาศดี มีอาหารกิน มีเตียงนุ่มๆ ความรู้สึกขอบคุณเท่ากับความถี่พลังงานสูงมาก 2. ทำเหมือนได้แล้ว แสดงความรู้สึกแบบคนที่ได้ในสิ่งที่ต้องการไปแล้ว เช่น อยากรวย ลองรู้สึกเหมือนมีเงินใช้แบบสบายใจทุกวัน อยากมีความรัก รู้สึกว่าได้รับความรักล้นๆอยู่แล้ว 3. อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด อดีตเท่ากับความเศร้า อนาคตเท่ากับความกังวล แต่ปัจจุบันเท่ากับพลังงานที่สร้างได้ทันที สรุปให้จำได้ง่าย ๆ เลยก็คือ กฎแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานตามสิ่งที่คุณอยากได้ แต่ทำงานตามสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นไปแล้ว ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต อย่าเริ่มจากการทำหรือการคิด ให้เริ่มจากการรู้สึกดีตั้งแต่ตอนนี้เลย การรู้สึกดีในตอนที่ชีวิตยังไม่สมบูรณ์ คือพลังเหนือธรรมชาติที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้นแบบไม่ต้องพยายาม เพราะความรู้สึกเท่ากับพลังงาน และพลังงานเท่ากับชีวิตจริงที่คุณจะได้รับในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ตอนหน้าเราจะมาเปิดเผยเรื่อง 3 พลังงานที่คุณต้องปล่อย ถ้าอยากให้สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต เตรียมบอกลาสิ่งที่ฉุดพลังคุณไว้นานแสนนานได้เลย